Justice Mobile คือ RPG จีนแนวโอเพ่นเวิลด์จากค่าย NetEase พัฒนาโดยอิงเนื้อหาจากนิยายกำลังภายในชื่อดัง 逆水寒 ตัวเกมโดดเด่นด้วยกราฟิกสวยสมจริง และระบบฟิสิกส์โลกเปิดที่อิสระมากผู้เล่นสามารถเลือกได้ทั้งอาชีพสายต่อสู้หรือสายใช้ชีวิต เช่น ช่างตีเหล็ก ช่างทำอาหารมีระบบเนื้อเรื่องแบบแตกแขนง เลือกทางเลือกเอง ส่งผลต่อฉากจบระบบต่อสู้เน้น ไม่มีค่าพลังตัวเลข วัดกันที่ฝีมือการหลบและโจมตีจริงสามารถเล่นเป็นคนดีคนร้าย หรือนักเดินทางอิสระในยุทธภพได้ตามใจมีกิจกรรมสังคมครบ ทั้งแต่งงาน ปลูกบ้าน เลี้ยงสัตว์ และประกวดแฟชั่นรองรับการเล่นคนเดียว หรือรวมกลุ่มทีมแบบ 5-10 คนทำภารกิจเหมาะสำหรับคนที่ชอบเกมโลกกว้าง กำลังภายใน เพศและรูปร่าง แต่ละเพศมีรูปร่างหลายแบบ เช่น สูงเพรียว ล่ำกำยำ หรือร่างเล็กน่ารักหน้าตา ปรับแต่งได้ละเอียดมาก ตั้งแต่โครงหน้า ดวงตา คิ้ว จมูก ปาก จนถึงรูขุมขนทรงผมและสีผม มีทรงผมสไตล์จีนโบราณ และแฟนตาซีให้เลือก พร้อมปรับสีได้อิสระรายละเอียดผิว เลือกได้ทั้งสีผิว รอยสัก รอยแผลเป็น ไปจนถึงเอฟเฟกต์พิเศษบนร่างกายเสื้อผ้าเริ่มต้น เลือกชุดพื้นฐานได้ตามสไตล์ เช่น อาภรณ์นักรบ ผ้าแพรนักพรต หรือชุดสบายๆเสียงพูด มีเสียงพากย์ให้เลือกหลายโทน เช่น เสียงอบอุ่น เท่ขี้เล่น หรือเย็นชาสไตล์การเคลื่อนไหว ปรับบุคลิกท่าทาง เช่น เดินแบบมั่นใจ อ่อนหวาน หรือกระฉับกระเฉงเลือกสำนัก หลังสร้างตัวละคร จะได้เลือกสำนัก เช่น ศิษย์ดาบ ศิษย์หมัด หรือสำนักลับอื่นๆ ปรับแต่งได้ซ้ำ หลังเข้าเกมแล้ว ยังมีระบบแก้ไขตัวละครได้ตลอดโดยไม่ต้องสร้างใหม่ทีมอิสระ ไม่จำกัดว่าต้องหน้าตาแบบจีนแท้ สามารถสร้างตัวละครหน้าตาสไตล์แฟนตาซีก็ได้
วิธีการเล่น Justice 逆水寒手游อย่างละเอียดให้แบบเป็นขั้นตอนเข้าใจง่ายครบทุกหมวดหมู่พื้นฐานสำหรับมือใหม่เลยนะคะ
Open Book 1.
เริ่มต้นเกม โหลดเกมมีเวอร์ชั่นจีนและบางเซิร์ฟกำลังจะมีเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ สมัคร ID ใช้ WeChat หรือบัญชี NetEase สร้างตัวละครเลือกเพศปรับแต่งหน้าตาเลือกสำนักคล้ายอาชีพเช่นดาบ หมัด ธนู วิชาแพทย์
World Map 2.
ระบบ gameplay หลัก โลกเปิด Open World เศร้าเดินทางได้อิสระแบบไม่มีขอบเขตแผนที่กว้างมีหมู่บ้านเมืองป่าภูเขา แม่น้ำ quest หลัก ดำเนินเรื่องราวยุทธภพเนื้อเรื่องมีตัวเลือกให้เลือกเปลี่ยนบทสรุปชีวิตตัวละครได้ quest เสริมภารกิจ ช่วยเหลือชาวบ้านไขปริศนาล่าสมบัติปราบปีศาจ ระบบฟิสิกส์โลกจริง กระโดดปีนต้นไม้ ว่ายน้ำไต่เขา ปีนหลังคา จับสัตว์ และอื่นๆ ดาบไขว้สามการต่อสู้ combat ไม่มีค่าพลังต่อสู้ No CP วัดจากฝีมือจริงเช่นการหลบหลีก จังหวะออก skill การตั้งรับสวนกลับ skill แต่ละสำนักมีเซต skill เฉพาะเช่นปาดาบเป็น combo วิชาพิษ วิชาฟื้นพลัง PVP PV มีทั้งต่อสู้กับผู้เล่น PVP และสู้กับบอส PV ทั้งเดี่ยวและปาร์ตี้ อาวุธและชุดเกราะ อัปเกรดได้แต่ไม่เน้นตีบวกเลเวลสูงสุด แบบเกมจีนรุ่นเก่าๆ บ้านและสวน 4 การใช้ชีวิต Life Simulation อาชีพเสริม เป็นช่างฝีมือทำอาหารตกปลาตัดไม้ขุดแร่ทำนาเลี้ยงสัตว์ สร้างบ้าน Housing System เศร้าสร้างบ้านเองได้ตั้งแต่เลือกตำแหน่งปรับแต่งเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งสวน ชีวิตสังคม แต่งงานเป็นพี่น้องร่วมกีฬางานเต้นรำ เล่นดนตรี ประกวดแฟชั่น ตกปลาแข่งกัน ดาวส่องประกาย 5 ระบบเด่นพิเศษ เนื้อเรื่องกิ่งก้าน Branching Storyline เศร้าการเลือกตอบคำถามเปลี่ยนผลลัพธ์อนาคตได้ โหมดสายลับลอบเร้น มีภารกิจที่ให้แอบซ่อนตัวลอบเข้าไปในคฤหาสน์ สภาพอากาศเปลี่ยนจริง ฝนตก หิมะ หมอก เวลากลางวันกลางคืนหมุนเวียน การเดินทาง เดินเท้า ขี่ม้า นั่งเกี้ยว ใช้เรือ ปีนเขากระโดดข้ามหลังคาได้อิสระ ยิงธนูเข้ากลางเป้า6 เป้าหมายการเล่นแล้วแต่สไตล์ เล่นเนื้อเรื่องหลักไปเรื่อยๆ เพื่อคลายปมอดีตของตัวเอง เน้นชีวิตสายอาชีพเสริมสร้างบ้านสร้างเมืองเอง เข้าร่วมสำนัก ประลองยุทธติดอันดับเซิร์ฟเวอร์ เปิดร้านค้าหาเงินในเกมทำอาชีพค้าขายร่ำรวย เล่นแบบโซโล่ไม่เข้าสำนักมีชีวิตอิสระเร่ร่อน หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมสรุปง่ายๆ Justice Mobile คือเกมยุทธภพโลกเปิดที่ผสมแนวเล่นชีวิตสู่ต่อสู้สู่เนื้อเรื่องแตกแขนงเข้าไว้ด้วยกันเหมาะทั้งสายเน้นบู๊และสายชิลและสายชิล